ต่อไปเรามาดูเรื่องของ point lot แล้วก็ leverage กันนะคะ ทีเนี้ยจะเริ่มเข้าสู่ part การคำนวณแล้วนะ part การคำนวณแล้ว point เนี่ย ปกติเราเรียกกันอยู่แล้วนะว่าจุดนะคะ lot ก็คือ lot leverage ก็คือ leverage นั่นแหละนะคะ บางทีไอตัวชีตนะคะ มันเขียนออกมาเป็น point แต่บางทีฟ้าใช้เรียกติดปากคำว่าจุดค่ะจุด แบบเทรดได้100จุด1,000จุดอะไรเงี้ยคือ point นะคะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า point point ต่างจาก pip นะคะ แต่ว่าในเรื่องของ pip เนี่ย เอาไว้เป็นของคู่เงิน คู่เงินต่างๆ ถ้าทองคำส่วนมากจะนิยมใช้ point มากกว่า คือจำนวนจุดนะคะหน่วยย่อย 0.01 บนราคาทองก็คือจุด ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่าง ราคาทองคำที่ 2,003.15 แล้วขยับมาเป็น .16 นั่นแปลว่าขยับ 1 จุดนะ 1 จุด มันจะเป็นทศนิยมตัวสุดท้าย ตัวนี้ ถ้าจะเอาละเอียดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวฟ้ายกตัวอย่างให้ดูชัดๆเลยเนาะ 2 3 5 7.29 อ่ะ เวลาการนับจุดของทองคำนะคะ มันจะมีหลัก ตรงนี้เขาเรียกหลักหน่วย ตรงนี้หลักสิบ อะไรที่อยู่เหนือกว่าจุด จะเริ่มเป็นละ อันเนี้ยหลักร้อย หลักร้อย พัน หมื่น แสน เวลาอ่านค่าของทองคำเป็นจำนวนจุดนะคะ จุดท้ายสุดคือหลักหน่วย หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ถ้าสมมุติทองคำวิ่งจาก 2 300.20 ไปที่ 2,300.40 นั่นแปลว่าขยับกี่จุดเอ่ย เราก็ลองมาดูเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม มันคือ 4 มันคือ 2 มันอยู่ในหลัก 10 นั่นก็แปลว่าขยับ 20 จุด เห็นนะ อย่างตรงนี้เนี่ยขยับ 1 จุด ถ้าเป็นตรงนี้ขยับ 20 จุด เอาใหม่ เอาอีก 3,220.00 ไปที่ 3250.00 ขยับกี่จุด เราก็มาดู ตรงนี้ 2 ไป 5 เพราะว่าหลักอื่นข้างหน้าเนี่ยเหมือนเดิมทั้งหมดใช่ไหม32 กับ 32 ต่างกันที่ 2 ไป 5 ตรงนี้อยู่หลักที่เท่าไหร่ หน่วย 10 ร้อย พัน พัน ตรงนี้ใช่ไหม นั่นแปลว่าขยับทั้งหมด 2 ไป 5 ก็คือ 3,000 จุดนะคะ คิดอย่างนี้นะ โอเคนะ ไม่เร็วไปเนาะ 1 จุด 10 จุด 100 จุด 1,000 จุด โอเคอุ้ยมีคนตอบมาด้วยนะคะ 3,000 จุด เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากนะคะ พื้นฐานง่ายๆเนาะ พื้นฐานง่ายๆ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ฟ้าจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับคอร์สเรียนนะคะ ปั้นนักเทรดจาก 0 ถึง 100 ในรุ่นที่ 3 ของเรานะคะ ที่สอนตั้งแต่พื้นฐานในเรื่องของแท่งเทียนยันไปจนถึงขั้นสูงก็คือเทคนิคที่ฟ้าใช้ในการเทรดจริงในแต่ละวันเลยนะคะฟ้าจะสอน 12 ครั้งภายใน 1 เดือนนะคะ แล้วก็จะสามารถเรียนย้อนหลังได้ภายใน Facebook กลุ่มปิดเท่านั้นนะคะ แค่คอร์สเรียนยังไม่พอใช่ไหมสิ่งที่ทุกคนจะได้อีกนะคะ ก็คืออีบุ๊กนะคะที่รวบรวมหน้าเทรดของฟ้ารวบรวมความรู้ต่างๆให้ทุกคนอ่านทบทวนย้อนหลังได้นะคะแล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือทุกคนจะได้ระบบเทรดนะคะที่ชื่อว่าโซนล็อกเป็นระบบที่จะช่วยให้ทุกคนตีเส้นแล้วหาจุดเข้าไม้จุดออกไม้ที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีระบบการคำนวณ lot เทรดให้มีระบบคำนวณว่าจุดที่พอร์ตจะล้างคือเท่าไหร่มีการคำนวณเยอะมากมายเต็มไปหมดนะคะที่ฟ้าได้สาธิตให้ดูและทั้งหมด 3 อย่างที่ว่านี้ก็คือคอร์สเรียนอีบุ๊กและระบบเทรดนะคะทุกคนสามารถรับได้ฟรีเลยนะคะเพียงแค่แอดไลน์เข้าไปถามแอดมินได้เลยนะคะว่าอยากเข้าร่วมกลุ่มปั้นนักเทรดรุ่นที่3เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างพอทุกคนได้เข้าร่วมไปปุ๊บทุกคนจะได้รับทุกอย่างฟรีๆนะคะไม่มีเสียเงินสักบาทเพียงแค่ทำตามเงื่อนไขที่แอดมินได้แจ้งนะเดี๋ยวคลาสของเราทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นภายในอาทิตย์หน้าแล้วเพราะฉะนั้นรีบลงทะเบียนก่อนสิทธิ์จะเต็มกันนะคะทุกคนแล้วเจอกันในคลาสเรียนค่ะสวัสดีค่ะ
ถัดไปคือเรื่องของ lot lot คือสัญญามาตรฐานของ 100 หน่วยทองคำนะ โดย 1 ล็อตเนี่ยจะเท่ากับ 100 หน่วย ถ้าเป็น 0.1 เท่ากับ 10 หน่วยนะคะ ตัวอย่างนะ อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ ถัดไปคือ leverage leverage คือเงินค้ำประกัน เดี๋ยวจะมาขยายความ leverage ให้ฟังแบบชัดๆนะคะ ถัดไปนะคะ สูตรการคิดกำไรกับขาดทุน สูตรการคิดกำไรขาดทุนมีแค่สูตรเดียวเท่านั้น จำแค่สูตรเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือ point point นี่ก็คือจุดที่ขยับจำนวนจุดที่ขยับ คูณกับ ล็อตที่ออกนะคะจำแค่สูตรเดียวก็คือจุดที่เคลื่อนกับล็อตที่ถือ ก็จะสามารถคิดกำไรขาดทุนออกมาได้แหละ อย่างตารางแรก กราฟเคลื่อนที่บวกแล้วกัน 180 จุด เราออกล็อต 0.1 ล็อต การคำนวณทำยังไง เอา 180 คูณ 0.1 เลย ผลลัพธ์ก็คือเราได้ 18 ดอลลาร์ สมมติเราเปิด buy อยู่นะ อ่ะ กราฟลดลงมา 75 จุด แต่เราใช้หลอด 0.25 หลอตเราก็เอามาคูณกัน 75 คูณ 0.25 เราก็จะติดลบเท่ากับ 18.75 นะ คิดตามความ make sense เนาะ ก็คือเอาจุดคูณกับหลอตนะคะ เราถือ buy อยู่กราฟบวก 40 จุด เราออกหลอต 0.05 การคำนวณก็คือเอา 40 คูณ 0.05 เราก็จะบวกอยู่ 2 ดอลลาร์ กราฟลง 600 จุด เราออกหลอต 0.5 หลอตคำนวณยังไง เอาลบ 600 คูณ 0.5 ได้เท่ากับลบ 300 เริ่มเร็วแล้วนะ กราฟเพิ่ม 1,200 ที่ 1 หลอตโอ้ อันนี้ง่ายเลย คิดคำนวณง่ายๆเลย 1,200 คูณ 1 เท่ากับ 1,200 ดอลลาร์ นี่นะคะ อันนี้คือวิธีการคิดกำไรหรือขาดทุน เราเอาจุดที่เคลื่อนคูณกับจำนวนหลอตที่ออก โอเค ผ่าน ง่ายมาก